คุณกำลังฟังขายเดียพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะคะ กับช่องขายเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์การพัฒนาความคิด พัฒนาตนเองเพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยได้ยินหรือว่าได้ฟังเกี่ยวกับโปรแกรมสมองไหมคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า NLP เคยได้ยินกันมาบ้างไหมคะ สำหรับไอเดียเองเพิ่งจะเคยได้ยินมาเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ แม่รู้สึกว่าตัวเองเชยและล้าหลังยังไงก็ไม่รู้ค่ะ หลังจากที่พยายามค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับ NLP ค่ะ ก็ได้ลองได้ฟังมาจากหลายสำนักด้วยกัน ก็รู้สึกถูกใจกับการอธิบายเรื่องของ NLP ของคุณขุนเขาค่ะ จะว่าไปมันก็มีหลายศาสตร์หลายคนที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ไอเดียขอมาพูดถึงสิ่งที่ไอเดียคิดว่ามันน่าสนใจและมีความเป็นไปได้ค่ะ NLP นะคะ ย่อมาจาก Neuro Linguistic Programming ค่ะ หรือก็แปลว่าโปรแกรมภาษาสมอง ไอเดียขอพูดในลักษณะภาษาบ้านๆนะคะ เพราะว่าวิชาการนั้นคุณผู้ฟังสามารถไปหาฟังได้ตามช่องกูรูด้านนี้โดยตรงเลยค่ะ ไอเดียก็ได้ยินได้ฟังมาแล้วมาวิเคราะห์และสรุปในแบบที่ตัวเองเข้าใจอีกทีค่ะ คุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสมองคืออวัยวะสำคัญที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของความสำเร็จในชีวิต เน้นว่าสมองนะคะ ถามว่าทำไมสมองจึงสำคัญ ตามหลักความเป็นจริงในเรื่องของกระบวนการทำงานของมนุษย์เรา หน้าที่ของสมอง คือเราใช้สมองในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรหรือว่าไม่ทำอะไร ไม่ใช่เราใช้หัวใจในการตัดสินใจนะคะ โดยคุณขุนเขาค่ะ เขาได้บอกไว้ว่า สมองของเรามันแยกไม่ออกว่าอะไรคือเรื่องที่เราต้องการ หรือว่าไม่ต้องการ สมองมันก็แยกไม่ออกว่าอะไรดี หรือว่าไม่ดีเช่นกันค่ะ สมองจะรู้แค่ว่าเรื่องอะไรที่เราคิดถึงอยู่บ่อยๆ หรือว่านึกถึงอยู่ตลอดเวลา มันจะคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ที่จะต้องคอยย้ำเตือนให้เราต้องรู้สึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่นึกถึงจะทำให้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีแต่คนบอกให้เราคิดแต่เรื่องดีๆ คิดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการค่ะ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันจะจดจำและมันพยายามย้ำเตือนให้เรานึกถึงสิ่งนั้น เรื่องของสมองนั้นนะคะ เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจก็ลองไปศึกษาเรื่องของการทำงานของสมองกันดูก็ได้ค่ะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและมีกระบวนการทำงานที่ซับซ้อนมากมายเลยทีเดียวค่ะ เรามาเข้าเรื่องของโปรแกรมสมองกันดีกว่าค่ะ ในชีวิตของเรานะคะ เรารับรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ เข้าไปในสมองของเรา ซึ่งสิ่งต่างๆที่เรานำข้อมูลเข้าไปในสมองนั่นแหละค่ะ เรากำลังเขียนโปรแกรมให้กับสมองอยู่ เราต้องพยายามเอาข้อมูลใส่เข้าไป ในจิตใต้สำนึกของเราเยอะๆค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจ หรือที่เรียกว่าการสะกดจิตตัวเองค่ะ โดยการตอกย้ำเข้าไปในสมองของเราว่า ฉันทำได้ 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 ไม่ว่าอะไรก็ว่ากันไปค่ะ เมื่อบอกกับตัวเองบ่อยๆ บ่อยย้ำเข้าไปค่ะ ย้ำไปจนถึงเมื่อมันมีเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราจนจิตใต้สำนึกของเราเชื่อ เมื่อใดก็ตามที่จิตใต้สำนึกของเราเชื่อค่ะ มันจะไม่ขัดแย้ง แล้วมันจะยอมให้เราทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าความคิดอะไรก็ตามนะคะ ที่เรานึกถึงอยู่เป็นประจำ อะไรก็ตามที่เราคิดอยู่เป็นประจำ มันจะฝังลึกเข้าไปที่จิตใต้สำนึกของเราค่ะ หรือที่เราเรียกว่า mindset ความคิดนะคะ มันจะส่งไปยังสมอง หลังจากนั้นสมองจะทำให้เราถึงมีความรู้สึก หลังจากที่เรามีความรู้สึกเราจะเกิดเป็นความเชื่อค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ความเชื่อเกิดขึ้น มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเราค่ะ และพฤติกรรมนี้มันก็เป็นตัวชี้วัดว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ มีคนกล่าวไว้ว่า สิ่งใดที่มนุษย์เชื่อ สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นจริง คนเรานะคะต่างกันแค่ข้อมูลที่ใส่เข้าไปในทุกวันเท่านั้นเองค่ะ ทำไมคนเรียนหมอถึงได้เป็นหมอ ทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอา แล้วทำไมคนจนถึงมีแต่จน ให้กลับไปดูนะคะว่าข้อมูลอะไรที่คุณใส่เข้าไปทุกวัน นั่นคือผลลัพธ์ในชีวิตของคุณค่ะ เราใช้จิตใต้สำนึกของตัวเองในการคิดและตัดสินใจถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องเข้าใจว่าตัวเรานั้นคือจิต แม้แต่สมองก็ยังไม่ใช่ของเรานะคะ เราต้องรู้จักฝึกจิตให้เป็นเพื่อควบคุมสมองให้ได้ค่ะ เรามาสรุปเรื่องของการโปรแกรมสมองให้รวยกันอีกครั้งนะคะ ก็คือการนำเอาข้อมูลที่ดีที่จะทำให้เรารวยเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปในสมองของเราทุกวันทุกวัน คุณภาพของชีวิตเกิดจากคุณภาพของความคิดค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบกดไลค์ ถ้าฟังแล้วใช่กดแชร์ แต่ถ้าอยากให้ดูแลก็กดติดตามมานะคะ ขอบคุณค่ะ